ผมก็รอไปเถอะ
ไก่เห็นเขากอดเต็มเลยมั้ง
มาติดต่อกันมายัง เอาวิดีโอเลยนะ
แล้วผมจะเอาที่ตังไหนใช้เขา แล้วตังไหนใช้เขาอะ รู้โป้รู้โป้ ตามมาตามเพิ่มเผื่อมา
ไปตามนะ
ปุ๋ยยังเหลืออีก60,000
เรากู้สหกรณ์มาเลยเนี่ย
กู้มาสิ แล้วจะเอาตังไหนใช้เขาปล่อยน้ำเข้ามา ค่าปุ๋ยใช้ไปแล้ว50,000เลยจะเหลืออีก60,000เลย
แล้วนี่ยังไม่ได้เกี่ยวกี่ไร่เนี่ย
ยังไม่ได้เกี่ยวอีก12 24 ไร่
24 ไร่ถ้าน้ำเข้ามาจบ
จบแถวไหวนะ ที่ผ่านมาน่ะโอ้โหข้าวสวยทั้งนั้นน้ำหมอชูก็จมเลย
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ก็เข้ามาหมดเลย แล้วหาแล้วใครคนรับผิดชอบ ไร่ละ1,300ไง600 กว่าบาท
โอ้
นี่900 กว่า
ขึ้นมา ครึ่งเท่าตัว
ใช่ แล้วเราจะเอาเงินไหนใช้ในสหกรณ์นะ ถ้าปล่อยน้ำท่วมอ่ะ ไม่ได้ ก็ ไอ้เกิด30 40ประมาณตรงนั้นอ่ะ40ถ้าตีว่า50 ไร่อ่ะตรงเนี้ยแล้วหมอชูตรงนั้นเสียไปแล้ว หมอชูก็ ถึง78 ไร่มั้งแล้วก็ลึกเข้าไปยันในกอไผ่เสียไปแล้ว เขาให้กันแค่ก็มาไปหมดแล้วเนี่ย
เขาปล่อยเข้ามายัง
ปล่อยเข้ามาแน่ดูบอกปล่อยมาแน่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวก่อน
พูดเลยพูดเลย
ผมเอง
พูดเลยครับ
เนี่ยแปลงนี้แจ้งทางการไปแล้วแต่เหลืออีกอะไร20 กว่าไร่ ที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบผมเป็นหนี้สหกรณ์อยู่เนี่ยร่วมแสน
แล้วยังไงอีก
อ่ะแล้วถ้างั้นอ่ะผมผูกคอตายดีกว่าเพราะอยู่กันแค่สองคนพ่อลูก จะตังไหนใช้หนี้สหกรณ์เขา
กู้สหกรณ์มาเท่าไหร่ครับ
กู้สหกรณ์นี่เดิมผมมีตก200,000แต่ว่าตอนนี้ค่าปุ๋ยอยู่60,000 260,000เดี๋ยวจะตังไหนใช้หนี้เขาถ้าเปิดน้ำเข้ามาที่จะเก็บเกี่ยวอยู่อีก24 ไร่แปลงนี้เสียไม่เป็นไร แต่ว่าไอ้แปลงอื่นสบายมาผมแล้วผมจะตังไหนใช้หนี้สหกรณ์
แล้วอีกแปลงหนึ่งนี่ใกล้เก็บเกี่ยวยัง
อีแปลงนี้กลางเดือนหน้าถ้าเปิดเข้ามาก็เสียหมดเลยอีก24 ไร่ เสียเลย
ถ้าเกิดเราได้เกี่ยวเนี่ยเราจะได้เงินค่าข้าวประมาณเท่าไหร่
ก็แสนกว่า
ก็พอไปใช้ที่สหกรณ์ได้
ใช่ใช้หนี้สหกรณ์ได้แต่อีแปลงนี้แจ้งทางการแล้วแต่ว่าถ้าปล่อยมาอีก ผมก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไหนไปใช้หนี้สหกรณ์ผมก็ต้องผูกคอตาย เพราะอยู่แค่สองคนพ่อลูก
เราทำอาชีพอื่นไหมอะนอกจากทำนาข้าว
ไม่มีทำที่ชาวนาอย่างเดียวอยู่กันแค่สองคนพ่อลูก
พี่อยากบอกอะไรกับ หน่วยงานรับผิดชอบไหมเราอยากได้อะไร
อยากบอกว่าอย่าปล่อยเข้ามามันไม่ใช่เดือดร้อนผมคนเดียวหรอกเดือดร้อนเยอะ
พื้นที่นี้กี่ไร่เนี่ยถ้าเดือดร้อนเนี่ย
เดือดร้อนอยู่ก็เป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อย
แล้วใกล้เก็บเกี่ยวกับทั้งนั้นเลยไหม
ใกล้เก็บเกี่ยวก็ อีกประมาณ50-60 ไร่ใกล้เก็บเกี่ยวอยู่ในบุ่งนู้นอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของพื้นที่นี้
คือใช่ ของลูกชายผมอีก ของลูกชายผมอีกก็อีกประมาณ30-40 ไร่
เอาบอกหน่วยงานรับผิดชอบหน่อยครับ
ก็บอกว่าอย่าปล่อยเข้ามาเลย พอปล่อยเข้ามานี่ก็น้ำท่วมมาแล้วผมจะเอาตังค์ไหนไปใช้หนี้สหกรณ์ ถ้าน้ำเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมคอตายแล้ว ผมไม่มีตังค์ใช้หนี้สหกรณ์เขาจะเอาตังค์ไหนมา เขาก็ต้องทวงผมอยู่แล้วค่าปุ๋ยค่ายา ค่าข้าวปลูกค่าพันธุ์ข้าวทุกอย่างอะ อย่าเพิ่งปล่อยเข้ามาเลย มันก็เต็มที่แล้วทีเนี้ยถ้าปล่อยเข้ามาเสียหมด
แกซุ่มไปตรงเวิร์กนั่นไหม
เก็บผักบุ้งกินแล้วเนี่ย
เก็บผักบุ้งขายไป
เดี๋ยวผักบุ้งขายแล้ว
เขาไม่เอาว่าเราเขาว่าเราแล้ว
เขาจะมาจับอะไรเราพูดความจริง
ก็รู้แล้วก็กูไม่เสียหายเท่านักหนาคนอื่นเขาเสียเยอะแยะก็ยังไม่เดือดร้อนกูเกี่ยวแล้วให้กูแค่3 ตี 4 ไร่เองบอกเขาอยู่ใน เรามีเขาว่าเราพูดเลย